แสดงว่าคนเชียงใหม่ส่วนใหญ่ทำธุรกิจเกี่ยวกับท่องเที่ยว
รายได้หลักเป็นท่องเที่ยว
แล้วช่วงนี้ยังไม่ฟื้นเหรอครับ
ยังไม่ฟื้นเหมือนจะฟื้นแต่ยังไม่ฟื้นฮะมันเป็นช่วง low season มันเป็นช่วงของเขาครับผม
อ๋อ เอ้ยผมเพิ่งรู้งั้นเรามาไล่เดือนกันสักหน่อยผมไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้เลยแล้วผมเชื่อว่าหลายคนที่เอ่อไม่ได้ทำธุรกิจท่องเที่ยวก็ไม่รู้หรอกว่า
ฮะ
มีชาวอะไรยังไงมา
ครับ
มกรา
มกราอ่ามันจะเป็นช่วงนะครับเนาะอ่าเอาพฤศจิกาถึง กุมภาก่อนครับในช่วงถ้าเชียงใหม่มันเปรียบเทียบ
อันเพื่อ เพื่อ
สามห้าสี่มีนาคมมันจะไล่ไล่นะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะพฤศจิกาธันวามกรากุมภา
ครับผม
สี่เดือนนี้คือหน้าไฮ
หน้าหาย
อ่า
อ่า
จะอากาศจะดีหน่อยเย็นแต่ไม่เย็นมาก
อากาศจะดี ครับผมยี่สิบสองจนถึงสอง
ยี่สิบสองถึงสององศา
สอง ครับสององศาแต่ดอยอินทนนท์นะฮะดอยอินทนนท์ดอยอินทนนท์ดอยอ่างขางเนี่ยจะสององศาแล้วก็หลังจาก
เออเออ
มกราจะปลายมีนาละมีนาเมษาเข้ามานะจะเข้าหน้าร้อน
หน้าร้อน
หน้าร้อนเชียงใหม่มี ฤดูเที่ยวเดือนเมษาอย่างเดียว
สงกรานต์
สงกรานต์แค่นั้นจบ
เสร็จแล้วพอมาพฤษภาฝนเริ่มตกยังครับ
พฤษภาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา อันนี้เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะเริ่มมาจะเป็นซาอุดิอาระเบีย
นะ อ่า
อาหรับอ่า
ทำไมเป็นอาหรับก่อน
ชอบฝน
อาหรับชอบฝน
ใช่
อ๋อ
<laughs> ก็คืออาหรับมันเป็นทะเลทรายมันไม่มีฝนเวลาถ้า จะสังเกตไหมรถตู้เขาจะมี ด้านหลังรถตู้อ่ะถ้าเป็นคอมพิวเตอร์จะมีกระจกเปิดเนี้ย ถ้าฝนมาอาหรับจะปิดแอร์แล้วเปิดเอาหน้าไปยื่นออกฝน
<laughs> จริงปะเนี่ย
จริงครับ
เอ้ยผมเพิ่งเคยรู้
อ่าใช่
งั้นพฤษภาถึงเดือนไหนจะเป็นพวกตะวันออกกลางมา
ตะวันออกออกกลางนั่นก็ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมช่วงหน้าฝนช่วงนี้แต่ไปไปไปนี้เดี๋ยวนี้อินเดียเริ่มมานะอินเดียเมื่อก่อนจะอยู่แต่กระจุกแต่กรุงเทพเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เริ่มมีขึ้นเหนือ นะฮะ แล้วก็มีอินเดียมีอาหรับและ ยู เอ อี นะฮะ แล้วก็สเปน สเปนนี่คือหน้าฝนมาเฉพาะช่วงหน้าฝนสเปนอ่ะ
เพราะว่าอะไร
มันเป็นฤดูเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทางนู้นเขาร้อนอ่ะ มันมันมันเหมือนอย่างเงี้ยมันเหมือนเหมือนโลกมันหมุนใช่ป่ะมันมันสลับขั้วกันฮะ
อืม สเปนร้อน
อ่าแล้วเราจะไปเที่ยวฝนบ้านเรา
อืม อืม
อ่าเหมือนเดียวกันเลยสเปนถ้าเจอฝนโอลามีความสุข